สวัสดีพบกับนายดังเหมือนเดิมครับ วันนี้มานำรถกลับบ้านครับ จะเป็นรถเคสกับ หอยาวเมื่อวานเรารถเกี่ยวกลับแล้วครับ วันนี้มาดู เจ้าหัวยาวครับ เดี๋ยวรอรถมาขน นี่เป็นหัวยาวเพลาเดียวครับ เพลาอีหลงเอาเพลาอีสุครับ เมื่อวานแนะนำ เครื่อง 6BD คอยาวครับ 6BD คอยาว เล่มทะเบียน ช่วงล่างดีครับคัสซีสวย คัสซีสวยครับ ได้อยู่เพลาเดียว เดี๋ยวนี้เรามานำกลับบ้านครับ คัสซีสวยๆราคาไม่แพงครับแสนกว่าบาท คันนี้เป็น เคสครับ5น็อต เครื่องดีคัสซีสวย เครื่อง110ครับ นำกลับบ้านครับมีอยู่2รายการครับวันนี้นำกลับบ้าน สนใจนะครับสอบถามได้เหมือนเดิม ซื้อขายข้างใดนึกถึงเรานะครับนายดังกับทีมงานลิขิตฟ้า มี2รายการครับ เจอกันที่สีเกตเหมือนเดิม สนใจนะครับ 0934576544 นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตาม